สบายดีพี่น้องครูดอยเด้อพี่น้องเอาที่ว่ามื่อนี้มาพบกับครูดอยอีกเชนหนึ่งเนาะพี่น้องคือมื่อนี้ครูดอยมาให้เนาะคือครูดอยไปให้เดี๋ยวนี้ครูดอยกําลังยางมาตามทางนี่แหละเดี๋ยวนี้ครูดอยได้ยางมาตามทางเนาะหอดเครื่องทาง <c oughs> <c oughs> ดีเจอาน้องสาวพี่น้องคือ,อ,อ <c ười> น้องสาวยังน้องสาวพายยังหูเมื่อแบบเมื่บอบบกันนี่เพิ่มเมื่อให้กันนี่กี่เกินนะแต่เป้ากันนะเออแมนห้ามพี่น้อง <c ười> เขาเฮ็ดให้พี่น้องคือเขาจะเฮ็ดให้แล้วนี่ถ้าเขามีสัตว์เลี้ยงคือประเภทมูหรือว่าเป็นเป็ดเป็นไก่ล่ะเขาจะเอาไปเลี้ยงอยู่ให้พ้อม เราบ้นนี้ทางมันไกลบ้นนี้เที่ยวเขาก็บอลอนแล้วเขาได้ไปนอนอยูให้เราก็เอาสัดเลี้ยงไปเลี้ยงยูให้พอนะ้อเนาะคือโตที่ันน้องสาวพาย้นนี้จะเป็นหำไปเกลือมูเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จะเป็นทางไปให้เขาเนาะพี่น้องไก่เติะเป็นเมื่อสมองเมื่อสมองฮอตอันฮอ,นนอเออคือน้องสาวประมาณสมองหนึ่งหลอดสมองไป ขอฮอดไฮเนาะเดี๋ยวบ่เดียวทางฮอดไฮแล้วเฮาจะถ่ายอยู่ให้ให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องคืองอน้องสาวเออนี่เนาะคือกําลังไปให้ยางมานําคดยนั่นละพี่น้องโอเคพี่น้องคือเดี๋ยวนี้เฮาได้มาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิงเนาะเอาพี่น้องคือที่นี่เนาะจะเป็นให้นี่เนาะกว้างเติบพี่น้องคือจะมีหลายๆครอบครัวเนาะคืออาชีพหลักเขาแมนเฮ็ดไหเพราะว่าอยู่ดอยมันจะบ่มีบอนเพียงจะบ่มีหน้าเนาะคือที่นี่เนาะพี่น้องที่นี่จะเป็นให้ข้อๆเนาะพี่น้อง คือต้นนี้เขาจะไปตัดมันยังเขาเอื่นว่าต้นยังนี่ต้นยอดไหวเนาะพี่น้องเนาะคือเขาจะมาเฮ็ดเทียงคือเฮ็ดเทียงแบบนี้พี่น้องนอเนาะเฮ็ดเทียงไห้ม้เขาว่าคือต้นนี้เป็นเทียงไห้แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมอจะเก็บหมอจะเกี่ยวแล้วบนี้เทียงไห้มีแต่เดียวบะนี้ต้นนี้มันคนยู่แล้วบนี้หลังจากเก็บเกี่ยวเราจะใส่เข้าบุีบอลปะเข้าแล้วบนี้เขาจะเฮ็ดอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้อง คือเขาได้เมาเพื่อจะให้เทียงคือแบบนี้เนาะพี่น้องคือครูดอยได้นําเสนอคือเมื่อกี้เนาะคือให้มันอยู่ใกล้เนาะพี่น้องคือ,อยุใกล้เราบดนี่เที่ยวมันก็ยากแล้วบนี่บางเถื่อก็ต้องไดมานอนอยู่ให้แล้วถ้ามีสัตว์เลี้ยงคือประเภทเป็ดไก่ือว,ว่ามูเนาะคือมูมาอย่างคือเขาจะเอามาเลี้ยงอยู่ให้พร้อมเนาะ คือเอาไว้กินเวลาเฮ็ดเวียกเนาะคือตัวนี้จะเป็นลกไก่เนาะพี่น้องเนาะคืออกไก่ลายเติบอยู่ในนี่นี่เนาะตัวนี้จะเป็นลกไก่ข,ของข้าเจ้าเนาะพี่น้องคือลงมาทั้งรูมตัวนี้จะเป็นขอกหมูเนาะเนาะคือตัวนี้เป็นขอกหมูโอ้หมูยู้พี่นี่ เน,เนาะคือตัวนี้จะเป็นคอรกเนาะเขาจะปล่อยแบบนี้นี่มูจะมีสองตัวเนาะคือทั้งนั้นก็จะเป็นไฮเนาะคือยุทธภิงนี่จะเป็นไฮพี่น้องเอาพวกนี้เราลองเข้าไปเบิ้งในเที่ยงให้เบิ้งพี่น้องว่ามันจะเป็นลักษณะบแบบใดเราลองเข้าไปเบิ้งกันเลย จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องลักษณะแบบนี้เอาจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะโอ้มีลายสุดพี่น้องคือตัวนั้นจะเป็นแฮพี่น้องคือนอนอยู่ให้คือมันจะมีแม่น้ำเนาะคือสมมติว่ายักกินปลาก็ไปซกไปหาเนาะคือตัวนั้นจะเป็นบอนบอนอนเนาะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องอืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่สันมินแหละพี่น้องสำหรับมื้นนี้ครูโดยกาวคำมาสบายดีเออ